โหโจ๊กเยอะเลยแบ่งบ้างดิ
อะไรวะ อ๋อซื้อตัวละครเหรอ
ส่งมา เออ สามพันหกพันป่ะ
กูกูเก็บไว้รอตัวใหม่เข้าเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยเข้ามากูก็ซื้อแม่งเลยเอามาเล่น ทีแรกกูมี point อะไรวะสีทองอะมีอยู่เยอะกูอยากได้ไอ้ เฮลรูมเขาเรียกอะไรเฮลรูมเร็วๆกูเลยซื้อกล่องแม่งเลย เหลือเก็บไว้สักพันหนึ่งเพื่อวอลพักซีซั่นต่อไป อยากได้แต่แม่งแต่กูไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะกูเลยคิดว่าจะเอาไอ้ที่มันได้ทั้งหมดอ่ะได้ทุกตัว แต่มันเป็นแบบไอ้ง่ามแบบยังไงวะมันสามารถแข่งได้
I'm always dressed to kill.
เฮ้ย
ไม่กูได้เป็น แชมเปี้ยนสควอตไอ้เหี้ย
นั่นสินะ
อยากจะโชว์ทุกคนว่าว่าว่าเป็นตัว
กูแต่เรื่องขอขอยิงสักคอเขาเรียกอะไรขอยิงสักตีหนึ่งก็พอแล้วตอนเนี้ยไม่อยากเป็นแชมเปี้ยนหรอก
เขาเป็น
I'd watch out for my squad if I were you.
ตี้ที่แบบ ว่า
ขอให้แบบตายในตี้เราอะ
อืม
น้ำมือน้ำมือตี้เราอะ <laughs> ขอให้ฆ่าได้ก็พอ
Small up yourself. A J Shares coming through.
กูยิงน็อกไปแม่งก็
แชมป์โดดนะแชมป์
ลุมได้อยู่ดี
เผื่อไม่เผื่อไม่รู้
ข้างหน้าเลยไหมไอ้ที่มีควันๆเลยไหมล่ะเดี๋ยว
เตาอบเหรอ
นั่นแหละนะครับ
เทียบกับเราเลยมึง
ต่อยเลยต่อยเลย
น็อกหนึ่ง
ข้างหน้าไม่มีปืน
ไปละลุย ตีนี้แหละต้องเป็นตีของเรา โอ้ยยิง ล้ม
Clown taken down.
ยิงมาช่วย
เหี้ยอะไร
เออสวยเหี้ย
ตรงตรงตรงกูดาวกูดาวกูดาว
finish เลย finish เลย
ตรงกูตรงกู
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
สวยเหี้ย
สามสิบ damage ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูลงล่างนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไม่ได้ว่ะโลเกิน ข้างหลังข้างหลังโจ๊ก ข้างหลังโจ๊ก
โอ้ยเหี้ย
ตายตาย
สวย
กูมีหมดแล้ว เหลือจะเชื่อ
ชุบละชุบคน
อ๋อแป๊บนึง
ยิงได้สองตัว
ปีน ปีนไม่ขึ้น
เหี้ยจะมาชุบกู
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ตีหนึ่งเลยเว้ย
จะมาชุบกูไปปีนตก
เอาว่ะได้แล้วว่ะ
นี่ไงสมใจอยากแล้ว
เฮ้ย
อืมที่เหลือไม่ได้อีกต่อไป
อย่างน้อย อย่างน้อยก็ได้ตีหนึ่งเลยเว้ย
ไม่มีปืนเลยเหี้ย
เหลือจะเชื่อ
ไม่เอาอาร์เทเนเตอร์ยิงกูเคยกูมีแค่ Triple Take
กูกระสุนหมดเหี้ยเอามาต่อยไอ้เหี้ยไอ้แม่งมาช่วยกูทัน
กูกูใช้ระเบิดอีกทีนึง อยากได้ไอ้นี่จัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อม
Replicator
แม็ก
แล้ว
incoming.
ม่วง
You lot get amongst it.
อยากได้เหรอ
อืมแม็กม่วง
เดี๋ยวเก็บไปให้ หรือแชมป์จะเอา
เอาเลยเอาเลย
ใช้เลยถ้าเจอถ้าเจอก่อนใช้เลย
ไม่ผมมีแล้ว
ผู้คนเก็บชิวเก็บ เก็บอีชิวไว้กับหรือหรือจะเอาอะไรดีโดดร่ม
ชุบเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ โดดร่มโดดร่ม
อ๋อไอ้กันกันกันวง
ไอไอชีเพิ่งเปลี่ยนเอง เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนจากไอ้นี่จากโดดเป็น
Level four.
เอ้ยไม่ใช่ ดิจากชุบเป็นโดด
Only the best for my friends.
กูเอาโดดมา เราอยู่ในวงอยู่แล้วก็เลยเอาโดดมาแทน
นู่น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 ชี้ชี้ชี้อยู่นู่นอยู่นู่น
Got me eye on an enemy nearby.
เพื่อนไม่อยู่ไอ้ผมไม่ได้
อยู่นู่นอยู่นู่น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 
เออเออเห็นละ
เอาไหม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 
เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่หันแล้วมองไม่เห็นแล้วกูมองไม่เห็นแล้ว
Spotted an enemy.
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เอาปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไป
Got to clown that away.
หนึ่ง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เด้ออะไรของมันวะหนึ่ง
Clown there.
โอ้ยสไลด์โอ้หวยเหอะไอ้สัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึง มีตัวช้ามีตัวช้าอยู่ตรงกูนี่
Hey, Mira, we got some enemies right here.
ช้าวิ่งขวาอยู่มีตัวช้าแป๊บนึงใจเย็นนะอย่าเพิ่ง
Over there. Let's get on that.
มีตัวช้านี่อยู่นี่นี่อยู่นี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 ่ตัวเดียวตัวเดียวอยู่นี่เลยนี่เลยนี่เลยเอาดิเอาดิ
สอง ตัว
สวย
Enemy shield.
เพื่อนหลังมันเพื่อนเพื่อนอยู่ด้านหลัง
Reloading. Back, knuckle cluster's firing.
สแกนนี้ได้ปะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
Drongo over there.
สแกนหมด
Lucky me.
โอเคโอเคโอเค หวยสัตว์
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Deploying me knuckle cluster.
ไม่มีไกลมีไกลมีไกล
วิ
เฮ้ยกูโดนสไน
Serving him a knuckle sandwich.
มีไกลมีไกล
แชมป์อยู่ไหน
Broke that enemy shield.
โดนโดนสไนกูโดนสไนอ
แชมป์แชมป์ขึ้นมาแชมป์ขึ้นมาแชมป์ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ยู่ตรงข้าม
กันกันกันไปฝั่งนู้นแชมป์กันไปฝั่งนู้นใช่แล้วแชมป์เดินไปข้ามไปเลยคานยาวเลยแชมป์คานยาวเลย
Reload. Clown there.
โอ้ยสไนคนแม่นอ่ะ
ระวังระวัง
นัดเดียวกูดาวเลย
แรงแรงแรงมันยิงยากแต่มันแรงมากปืนนั้นนะ
อยู่ข้างหลังลึกๆนู่นเลย
Deploying me knuckle cluster.
แชมป์มาได้ข้างหลังได้ข้างหลัง
ถอยไหมหาบ้านไหม
ได้ข้างหลังได้ข้างหลังไม่ต้องไม่ต้องไปตรงนั้น
มันโดนอีกที่หนึ่งเหรอ
มีอีกที่หนึ่งทางขวาเราคิด
มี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 
มีตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยทิศทิศทิศ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วกูกลับแล้วตรงกูตรงกูกลับแล้วกลับแล้ว เกือบไม่ทันไอ้เหี้ย ถอยก่อนนะถอยถอย
เฮ้ยเราโดนสแกนตรงไหนอ่ะ
ถอยก่อนได้ถอยก่อนได้มันมีขวามามีขวามาเต้นนะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ใช่กูเห็นตรงเนี้ยกูโดนยิงตรงเนี้ย
ขวามาเต้น
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีคริปโตคริปโตมา
แต่มันยิงไม่โดน
ไปไปแชมป์
Reckon I ought to grab an upgrade.
ครับครับครับ
แชมป์วิ่งก่อน
คริปโตเคอเรนซี
หนุ่มครับ
วิ่งอ๋อ ไปไปวิ่งขึ้นแถบไปเลย
อยู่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 ไปไปไป
วิ่งไปวิ่งไป
กระสุนมีกระสุนนะ
เออ
มีกระสุน energy กับไอ้นี่
โว้ยอยากได้กระสุนสไนกูเล่นวิงแมนนะ
เฮ้ยลืมเลยไอ้
ฮะ
Extended light mag here. Level three.
อ๋อ
เฮ้ยเฮีย
เหมือนกูโดนยิงเลย
อ้อมไหมอ้อมอ้อม
อืม
เฮ้ยเสียงอะไร
โจ๊กโจ๊ก
ลองลองโจ๊ก
ถอยเลยถอยเลย
ผมให้เดี๋ยว
ถอยยาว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 ทุกคนถอยยาว
วิ่ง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 
One minute and the ring up. Go
โอ้โอ้
ตามว่ะตามสุดเลยน่าจะตามยาวเลย
ตามมาตามตาม
เออ หาที่ได้เปรียบแล้วกันงั้นอ่ะ
ข้างบนไหมนะ
เออเราขึ้นข้างบนอ่ะ
อุ้ยมันมีสองตี้มึงตี้หลังกูอีกตัวหนึ่ง
อืมสควอตมาแล้วว่าแล้วงั้นออกงั้นออกนี่เลยออกนี่เลยขวาเอาขวา
Closing in forty-five. Moving time.
ไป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 แชมป์อย่าไปตรงนั้น
Upgrade time. All right.
โอ้ยเฮ้ยขนลุกว่ะ วิ่งหนีตายอะขนลุกอยู่นะ โทษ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 
โดนระเบิดกูตัวหนึ่งโดนระเบิดกูตัวหนึ่ง
ไปล้มล้มล้ม
Clown taken down.
ลงตัวหนึ่ง
เอาไงจะยัดหรือจะรอให้มันบวกกันเองก่อนเ พราะมันมีสองตี้
Here comes the old knuckle cluster.
ล้มล้ม
สองตี้ป้าตะกี้กูโดนยิงตี้หนึ่ง
แตกแตก
ถอยเลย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 
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง แชมป์มา
ตามมาไม่ตามมา
เออปล่อยมันตามไป
Here comes the old knuckle cluster.
เรายิ่งถ่ายยิ่งออกวงนะ
Healing.
อ้อม ไหมมีที่อ้อมอยู่
I'll walk it off.
แล้วมันก็โดนมันโดนอีก
อ้อมนี่
โอเคปะไปดิ
ตีหนึ่ง แต่มันโดนอีกตีหนึ่งให้มันเล่นกันไปเลย
ไปดิปะไปดิปะ
เราอ้อมนี่ได้อะ
Shield.
ถ้าเราจะเข้าอ่ะ
เหี้ย
เข้าวงดีกว่ามั้ง
ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว มันน่าจะตีเดียวกันเมื่อวานตะกี้ที่มันวิ่งยัด ขวา
Fusy's ready for an upgrade. Got me an upgrade.
โอ้ยเหี้ยปลาผ่านหน้ากู
ไม่ลื่น <laughs> กลัวเข้าวงไม่ทันรีบหน่อย
มันมีตัวดัก
แชมป์ขึ้นมายังแชมป์
ก็ลงไป เหี้ยพวกนี้มันเซียนแมปนี่หว่า
กระเป๋า
ขึ้นขึ้นขึ้น
วงสามแล้วเหรอวะ
โหแรงมาก
ไวมาก
โอ้โห
โอ้
เมาส์กูมันรวน อ่ะ
Gonna clown that away.
ที่ขวาแล้วมันค้าง
อยู่นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่ข้างบน
ไม่บอกไม่บอก
มันกันบ้านอยู่ข้างในอ่ะ
มันแคมป์เหรอ
แคมป์แคมป์ กูหิวก่อน
Replicator incoming. You lot get healing up. You'll be right.
มีชิวเล็กเอ้ยมีฮิวเล็กปะ
ไม่ปืนอะไรอ่ะอ๋อ
แต่คิปเปอร์
ฮิวเล็กกูหมดละ
ไม่ให้ มีอยู่ห้าอัน
ขอบคุณ <laughs> ไม่ให้
มีกี่อัน
เจ้าอะไร
ฮิวเล็กฮิวเล็ก
มีเล็กมีเหมือนเดียวเอ้ยสี่ห้าน่ะเอาปะ ประมาณหนึ่งปะ
ขอขออันหนึ่งขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
มึงเห็นปะ
<laughs> เด็กเป็นคนละอัน
วง
อ่ะ
วงมันอยู่ตรงบ้านนี้พอดีเลย
โอเค
อดี
เฮ้ยกูกดผิด
เออว่ะ
ยัดปาระเบิดยัด
ชิบหาย
วิเชีย
ได้ป่าวะไม่มีระเบิดหรอ
เออเออแอบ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 ไว้แอบไว้แชมป์นั่นแหละแอบไว้แอบไว้
มันเหมือนไม่มีคนอยู่บ้านนะเราไปได้นะ แชมป์มานี่แชมป์แชมป์มานี่มานี่ บ้านไม่มีคนนั่นอ่ะมันไปบวกมันไม่กันบ้านอ่ะมันไม่มันไม่แคมป์อ่ะ
โอเคแม่งสไลด์เฉยเลยตกเลย
ระวังระวัง มันไหลได้
สิบวินาทีที่แล้วมีคน
เอออยู่ข้างหน้าเราเลยนะ
นี่ไงทางซ้ายเรานี่ไง บวกกันอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันกันบ้านให้เราด้วยพร้อมเนี่ย
นั่นน่ะมันมันอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
แชมป์
เฮ้ยปืนปืนปืน
อยากยิงว่ะยิงได้ปะ
<laughs> มึงยกออกมาเฮ้ยมันทิ้งของดีไว้เหี้ย
มันทิ้งแล้ว
รอ ต้องให้มันมาต้องให้มันมา
ไม่ทิ้งของดีไว้อะ
อยากยิงมันน่ะมันแบบ
รอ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 
อื้อหืออยู่บนหลังคาเลยอ่ะ ยิงพร้อมกันไหม
ตรงไหน
กูดูหลังให้
ให้มันเห็น
นี่ไงนั่นน่ะอยู่บนหลังคาเลยน่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่ไม่ไม่
เห็นนะน่าจะ
ชุด
ไม่ไม่
ใช้ก็บอก
ทีมได้อะชุดทีมได้เอาดิตอนนึงอยู่ไหนเขาอยู่ไกลไปว่ะกูกูกูสโคปสั้นอ่ะ
มันเกิดมัน ไม่ได้ไม่ได้กูก็ไม่ได้
Looky here, lads. We're inside the ring.
แต่กูจะอ้อม
ไกลไปเหรอกูไกลไกลคนเดียวนะ
กวนติให้ได้นะ
แป๊บนึงเจ้า ไอ้มัน
มันวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
ยังมันอยู่บนหลังคาอยู่
กูอะยิงระเบิดได้นะ โอ้ปิดประตูก็ไม่สนิทเนี่ย
ยังเห็นมันอยู่ปะ
มันนัวใช่ป่ะเลย
โยโยโย
มันยิงแบบ damage มันเป็นพัน แล้วมึง
Joker over there.
ว่ามึงมึงคิดว่ามัน damage เท่าไหร่วะ นี่มันยิงแบบป๊อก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 
ไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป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 
ย่องย่องย่องกดนั่งกดนั่งกดนั่ง
วิ
เฮ้ย
Being shot at.
วิ
เฮ้ย
ไม่ยิงยองยอง
วิ วิ
ย่องย่องย่อง
วิวิวิ
ไปที่หนึ่งรู้เอ้ยบนหัวบนหัว
ไม่มันยัง
Juicing me shields.
เรายังไม่ยิงมันไงเราเลี้ยงมันอยู่
We're not all in the ring. Quit farting about, would you?
ขวาหนึ่งตัวขวาหนึ่งตีอ่ะ
เราเลี้ยงมันอยู่เราเลี้ยงมันอยู่อย่าอย่าเพิ่งโผล่แชมป์อยู่ตรงนั้นแหละถอยหลังมาหน่อย
<laughs> เลี้ยงอยู่
เอออย่างนี้นะ รอรอชี้สั่งการรอชี้สั่งการ
กูไม่รู้กูไม่เห็นเวลากูแอบอย่างเดียวเลยกูไม่เห็นกูกูเลยยืนนิ่ง
มึงกูกด X ได้ปะกูอยากกดนอนราบอ่ะ
แชมป์ถอยหลังมาหน่อยแชมป์แชมป์ถอยไปหน่อย
กูอยากกดนอนราบอ่ะอุ้ยตรงกูมันไม่พ้นตรงกูมันไม่พ้นไอ้
แค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้วนะ
ถ้าเราบวกกับมันอะขวาแม่งเข้ามา
เหี้ย
กูก็ไม่พ้นเหมือนกัน
แน่
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยถ้ามันเห็นเรานี่คือความแตกเลยนะ
ไอ้แชมป์อย่าขยับเยอะดิเดี๋ยวมันเห็นกู โอ้ยเฮียเคเบิลเลยเหรอ เชี่ย แค่ว่าเคเบิลป่ะหรือสไนตายวะ
โอ้ยโอ้ยมึงมีคนเห็นกูมีคนเห็นกู
ตั้งนานมันมันยิงเอไอตั้งนานแล้วว่าตั้งนั้นอะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไอชีที่หนึ่งที่กูบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
ที่มันยิงไอ้อะ
<laughs>
มันไม่ล้มสักทีอ่ะ
ใครเนี่ย
เอ้ามาทำไมอ่ะ
หลงมา
รู้เล
สุด
ย
เฉยๆ
เฮ้ยมีคนเล่นมีคนเล่น
อุ้ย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 
เตะขากูถอยไปถอยไปมันมันไม่ชิงกันตามไม่ชิงกัน
Knuckle sandwich.
โอ้ยกูสายยืนแอบคุยอีตี้หนึ่งเดี๋ยวอีตี้หนึ่งมาได้แน่ไม่ต้องห่วงเล่นไปเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวตี้มาได้กูค่อยข่าวพวกมึง กูค่อยข่าวอยู่ข้างในชุบได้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  กูไปไม่ได้แล้วอ่ะกูไปไม่ได้แล้วอ่ะปีนหากูได้ไหมปีนหากูได้ไหม มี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 ตัวอยู่หลังเรา
เฮ้ยไม่ได้ไอ้
มีตัวอยู่หลังเรามีตัวอยู่หลังเรา
กูเห็นเลยอ่ะ
อ้า
มีตัวอยู่หลังเรา มันมัน skill มานี่มัน skill มานี่ โอ้ยสวย
ไอ้ยตรงกูได้ตรงกูได้
จบอีเหี้ยวิถีหนูสกปรกจบแค่นี้แหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปไหนอ่ะ
แชมป์มานี่ได้ไหมแชมป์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 
ไปหามันนะมึง
แชมป์มานี่แชมป์แชมป์มานี่แชมป์ปีนขึ้นมา
กูไปหามันนะ
มึงไปทำไมอ่ะ
โอ้โห เยอะเกิน
ไอ้แชมป์โดน skill ไอ้แชมป์ตายแล้ว
เออ
แชมป์โดนทุกอย่าง
Sometimes you lose, sometimes you
ไอ้แชมป์โดนทุกอย่างเลยสงสารนะ
โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อย damage เหี้ย
กูหา
มีอยู่สามตัว
ไอ้เหี้ยตีนั่นเสือกมายิงกูควย
โอ้ยแม่งเอ้ย
This fight isn't over.
มันเล่นดูดูอีกคนหนึ่งได้ปะวะ
นี่ไง
เนี่ย แต่ว่าคอมพีนะได้ค่าสองตี้
อดี